วัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Kaiden_obake เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เชิญรับฟังได้เลยครับ และก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรานะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพูดถึงตำนาน Black Shuck สุนัขสีดำตัวใหญ่ เป็นปีศาจสุนัขสีดำตัวใหญ่ตามความเชื่อของชาวอังกฤษ ว่าการปรากฏตัวของมันนำพามาซึ่งความตาย ซึ่งทุกที่ที่ Black Shuck ปรากฏตัวมักจะเกิดการเผาไหม้หรือได้กลิ่นของกำมะถัน โดยมีเรื่องเล่าของ Black Shuck เชื่อกันว่า Black Shuck มีนิสัยดุร้าย ดวงตามีสีแดงโชนเหมือนเปลวไฟ ลำตัวขนาดใหญ่เหมือนม้าหรือวัว ความเชื่อเรื่อง Black Shuck กระจายไปทั่วเกาะอังกฤษ โดยมีชื่อเรียกแตกต่างกันไปตามท้องถิ่น เช่นที่ราบสูงของสกอตแลนด์ เรียกคูซิต ที่นอร์ฟอร์ด ซัฟฟอร์ด และเอ็กเซตเรียก Black Shuck หรือ Old Shuck และที่แลงคาเซอร์และยอร์กไซด์เรียกสไตรเกอร์ ขณะเดียวกันก็มีชื่อเรียกทั่วไปว่าสุนัขสีดำ โดยเรื่องเล่าของ Black Shuck ที่มีชื่อเสียงมากที่สุด เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สี่ สิงหาคม คศหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ช่วงเวลาประมาณ เก้าโมงถึงสิบโมง ที่โบสถ์แห่งหนึ่งของหมู่บ้านบังเก้ในซัฟฟอร์ด อยู่ๆก็เกิดลมพายุอย่างรุนแรง ท้องฟ้าแปรเปลี่ยนเป็นสีดำ และตัวโบสถ์ก็เกิดการสั่นสะเทือน ทันใดนั้นเองก็มีพายุหมอกสายฟ้าฟาดลงมาใส่ตัวโบสถ์ พร้อมกับร่างของสุนัขสีดำตัวใหญ่ตัวหนึ่ง มันวิ่งเข้าใส่ผู้คนที่กำลังหวาดกลัวเพื่อคุกเข่าร้องขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าไปสองคน จากนั้นมันก็เผาผู้คนในโบสถ์ แต่ก็ยังเหลือผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์นั้น ขณะเดียวกันห่างกันไปเจ็ดไมล์ที่หมู่บ้านบลีดเบิร์กก็พบสุนัขสีดำตัวหนึ่ง ซึ่งมีลักษณะคล้ายๆกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นของหมู่บ้านบังเก้ และทำร้ายคนตายไปสามคน และได้ทิ้งรอยไหม้ไว้ที่ประตูทิศเหนือของโบสถ์ไว้ตราบจนถึงทุกวันนี้ เรื่องราวของ Black Shuck ยังมีอีกมากมายในฝั่งยุโรปและอเมริกาเหนือ แถม Black Shuck ยังเคยปรากฏตัวในหนังเรื่อง Annabelle Come Home ก็สำหรับวันนี้นะครับ ตำนาน Black Shuck ก็ได้จบลงไปแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ใน อี พี หน้านะครับ ขอบคุณครับ